V2 Have a seat มาถึงสวีเดนแล้วค่ะ น้องน่ารักมากเลย คอนี้คอใหม่ด้วย ตอนนี้เรามีอยู่นะคะ3บล็อกไม่รวมบล็อกที่โชว์นะคะ ก็ไม่รวมอันนี้คือที่เราอันนี้คอลเลกชัน6ตัวนี้คือไม่6ตัวบนนี่คือมีเจ้าของแล้ว แต่ว่ามีอีก3บล็อกนะคะ ที่เราพร้อมส่งที่สวีเดนนะคะ นี่ดูหน้าน้อง อันนี้น้องชมพู น้องสีม่วงพาสเทลน่ารักมากเลยตัวใหม่ อันนี้สีใหม่อ่ะ สีใหม่ คอเก่าไม่มีสีนี้ แล้วก็น้องเขียว น้องเขียวน่ารักมากเลยตาโต แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าโอ้ยตัวนี้ชอบมากเลย ตัวนี้น้องน้ำตาล แล้วก็น้องตัวสีเทา แล้วก็ตัวสีนี้สีออกเหลืองแต่สวยมากเลยอ่ะ น้องแต่ละน้องก็จะมีอะไรนะ มีชื่อของเขาด้วยนะคะ อันนี้คือชื่อน้องนะคะ ทั้ง6ตัวนี้นะคะ ก็จะมี แล้วก็จะมีตัวอะไรนะ มีตัว Secret ด้วยที่เราจะกำลังจะตามหากันนะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าของวันนี้นะคะ นี่น้อง Secret นะคะ ใครจะเป็นเจ้าของกับ Labubu Have a seat อ่ะ นี่อยากได้กี่จุ่มว่ามาเลยนะคะ เรามีพร้อมส่งกันเลยอ้าวรีบจับจองก่อนที่ของจะหมดแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ